อันนี้อีกครึ่งโลนะครับ เห็นไหมครับ กระทะดำน้ำมันก็จะดำหน่อยนะครับแต่เราใช้น้ำมันใหม่นะทอดนะครับแต่ว่ามันอย่างว่าครับมันเป็นซอสครับผมมันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่เวลาทอดออกมาแล้วครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้ครับสวยงามครับผม เสร็จแล้วก็พักลงจานครับผมอันนี้อีกครึ่งโลนะครับ โอ้ยหนักหนาเลยครึ่งโลพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ หั่นเสร็จเรียบร้อยครับผม เนื้อแดดเดียวนะครับ2 กิโล เดี๋ยวไปดูวิธีการหมักกันเลยครับวันนี้แจกสูตร เนื้อแดดเดียวครับผมลุงแอ๊กทำขายอยู่เป็นประจำนะครับลูกค้า ทานแล้วก็ติดใจกลับมาสั่งอีกครับผม ไปดูว่าลุงแอ๊กจะหมักยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มาดู เครื่องปรุงกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างครับผม เนื้อแดดเดียวนะครับสูตรภัตตาคารสูตรร้านอาหารนะครับ ลุงแอ๊กจะปรุงแบบหวานๆเค็มๆนะครับ ไม่ใช่เนื้อแบบบ้านเราอีสานนะครับที่ใส่แต่เค็มอย่างเดียวนะครับ แต่บางท่านที่ว่าไม่ใส่น้ำตาลนะครับก็บอกลุงแอ๊กได้นะครับลุงแอ๊กก็ไม่ใส่ให้ครับผม นี่ครับก็จะมีกระเทียมนะครับกระเทียมปั่นครับผม มีเมล็ดผักชีครับ มีซอสหอยนางรมนะครับซอสแม็กกี้หรือซอสฝาเขียวก็ได้นะครับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลแล้วก็ชูรสครับผม เดี๋ยวไปลงมือหมักกันเลยครับ หมู2กิโลนี่ว่าลุงแอ๊กจะตวงยังไงครับต่อ1กิโลใช้ปริมาณอัตราส่วนเครื่องปรุงอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม มาเลยครับนี่ครับเมล็ดผักชีที่เราปั่นไว้นะครับใส่ลงไปครับผม อันนี้เนื้อ2กิโลนะครับกะพอประมาณนะครับใส่มากก็หอมมากนะครับ เมล็ดผักชีนี่ไม่มีปัญหาครับไม่ต้องตวงนะครับใส่ลงไปประมาณนี้ครับ2กิโล เสร็จแล้วนี่ครับผมกระเทียมที่เราปั่นไว้นะครับก็กะเอาอันนี้ลุงแอ๊กปั่นเผื่อหมูแดดด้วยนะครับ หมูแดดอีก5โลนะครับวันนี้ลุงแอ๊กทำออเดอร์หลายอย่างครับผม นี่ครับ แล้วก็กะเอากระเทียมกับเมล็ดผักชีไม่มีปัญหาครับผมใส่ลงไป เสร็จแล้วครับผม ของแซ่บของนัวใส่สักหน่อยนะครับ ไม่ใส่มันก็บ่แซ่บนะครับเด้อนอกจากว่าลูกค้าเขาสั่งว่าไม่ใส่ชูรสลุงแอ๊กก็จะไม่ใส่ให้นะครับ เล็กน้อยครับพอประมาณนะครับ เสร็จแล้วนะครับน้ำตาลนะครับ บอกเลยนะครับน้ำตาลนี่ต้องตวงครับพวกเครื่องปรุงนี่ น้ำตาลใช้นะครับ ตักขึ้นมาแบบนี้นะครับช้อนแบบนี้นะครับผมเต็มๆเลย ใช้2ช้อนครึ่งต่อ1กิโลนะครับ นี่ครับ2ช้อนครึ่งต่อ1กิโลครับผมอันนี้เนื้อ2โลนะครับ1กิโลไปแล้ว2ช้อนครึ่งต่อ1กิโลนะครับ2ช้อน ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับรสชาติจะพอดีเป๊ะเลยนะครับ เสร็จแล้วครับผมน้ำมันหอยนะครับ แล้วแต่จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ น้ำมันหอยไม่ต้องตวงนะครับกะเอาครับผม2 โลก็ประมาณนี้ครับผม ทำให้ข้นให้เหนียวให้รสชาติเข้มข้นนะครับน้ำมันหอย เสร็จแล้วครับผมซีอิ๊วขาวครับ ตวงใช้กระบวยแบบนี้นะครับกระบวยมาตรฐานนะครับผม ซีอิ๊วขาวนี่ใช้2กระบวยครึ่งต่อ1กิโลนะครับ1กระบวย ตวงเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ2กระบวย เท่ากับน้ำตาลครับผมนี่ครับ2กระบวยครึ่งต่อ1กิโลนะครับ ตวงไป1กิโลแล้วครับผมอันนี้เนื้อ2กิโลแล้วก็ตวงอีกครั้งหนึ่ง 1 2สรุปแล้วก็2กระบวยครึ่ง ต่อ1กิโลครับผม เสร็จแล้วครับผมต่อไปนะครับ ซอสแม็กกี้หรือซอสฝาเขียวครับผมใช้1กระบวยครึ่งนะครับต่อ1กิโลนะครับ1กระบวยครึ่งต่อ1กิโลนะครับ ประมาณนี้อันนี้เนื้อ2โลเราก็ต้องตวงอีกทีนึง1โลตวงเสร็จแล้วครับผมอันนี้โลที่2นะครับ1กระบวยครึ่งต่อ1กิโลครับผม อัตราส่วนตามนี้เลยนะครับรับรองว่ารสชาติออกมาเป๊ะๆครับผม นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวแห้งๆหมาดๆสักหน่อยลุงแอ๊กก็จะเก็บ นะครับเก็บเข้าแล้วก็ไปทำการ ใส่ถุงซีลส่งลูกค้านะครับใส่ถุงซีล ไม่มีอะไรมากมายครับผมนี่ทำตามลุงเอ็กพาแซ่บเลยนะครับอันนี้เนื้อแดดเดียววันนี้มาแจกสูตรเนื้อแดดเดียวนะครับ ฝีมือลุงเอ็กพาแซ่บครับผมจริงๆแล้วออเดอร์มีเยอะแยะครับผม นี่ครับหมูแดดก็ตากเรียบร้อยแล้วครับผม หมูแดดวันนี้รวมๆแล้วก็5 กิโลครึ่งนะครับ เนื้อแดดนี่ก็รวมๆแล้วก็2 โลครึ่งครับผม ก็จะมีปลาเกลือครับผมนี่แหละครับสร้างอาชีพสร้างรายได้วันหยุดรับออเดอร์ทำตามลุงเอ็กพาแซ่บได้นะครับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเนื้อแดดเดียวนะครับฝีมือลุงเอ็กพาแซ่บครับผมทอดให้ลูกค้าเหมือนกันครับผม น่าจะได้แล้วครับผม ดูครับ ตอนทอดนะติดกระทะไม่สวยนะครับเพราะว่าลุงแอ๊กหมักซอสครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะเหนียว น้ำตาลด้วยนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าทอดออกมาแล้วนะครับผมเห็นไหมครับ คนละอย่างเลยสีสันนะครับ เสร็จแล้วก็พักน้ำมันสักนิดนึงครับผมดูสีสันพี่น้องโอ้ยข้าวเหนียวมา ข้าวเหนียวมาข้าวเหนียวมาแบบเนี้ย สุดท้ายก็เทพัก ลงถาดก่อนนะครับเดี๋ยวจัดส่งลูกค้านะครับอันนี้ครึ่งโลนะครับ พี่น้องเป็นจะแซ่บบ่ รับประกันว่ารสชาติเจ้มจนอีกแล้วครับท่าน อันนี้อีกครึ่งโลนะครับ เห็นไหมครับ กระทะดำน้ำมันก็จะดำหน่อยนะครับเป็นแต่เราใช้น้ำมันใหม่นะทอดนะครับแต่ว่ามันอย่างว่าครับมันเป็นซอสครับผมมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แต่เวลาทอดออกมาแล้วครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับสวยงามครับผม เสร็จแล้วก็พักลงจานครับผมอันนี้อีกครึ่งโลนะครับ โอ้ยหนักหนาเลยครึ่งโลพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยครับผมอันนี้ที่ลูกค้าให้ทอดนะครับแบบทอดนะครับบริการทอดฟรีครับผม นี่เนื้อครึ่งโลครับจานละครึ่งโลครับผม อันนี้ก็ครึ่งโลครับผม อันนี้จะเป็นหมูแดดโลนึงครับผมนี่โลนึงนะครับอันนี้จะจานละครึ่งโล ครึ่งโลครับผม นี่ครับปลาดุกก็ทอดได้นะครับทอดส่งลูกค้าครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากครับผม